อ้าวสวัสดีแม่สาวน้อย
เอ้าพาย ทำไมวันนี้เธอไม่มาโรงเรียนอ่ะ
ไม่ล่ะเราไม่ไปโรงเรียนหรอกเรื่องเรียนมันน่าเบื่อจะตายไป
เอ้าทำไมล่ะทำไมเธอไม่เรียนหนังสือล่ะถ้าเธอไม่มีความรู้เธอก็จะไม่มีอนาคตนะ
เรามีนะตอนโตเราใฝ่ฝันว่าเราอะอยากเป็นดารา YouTube แล้วก็จะเป็นดารานักร้องนักแสดงนักเต้นนักอะไรต่างๆเราจะเป็นให้ได้เลย
แต่ดาราเขาเรียนหนังสือกันนะ
ไม่อะเรื่องเรียนน่าเบื่อจะตายแถมชนะขี้เกียจ
เอาเถอะนะกลับมาเรียนเถอะพาย
ไม่ฉันจะอยู่บ้านนั่งฟังเพลงดู YouTube เล่นเกมดูเล่น RoV ก็ได้
แต่เราไม่เห็นด้วยนะมันยังไม่ถึงวัยของเราวัยของเราอ่ะต้องมานั่งเรียนหนังสือพอโตขึ้นไปอ่ะเราก็สามารถเอาความรู้พวกนั้นมาประกอบอาชีพได้
ไม่ล่ะฉันไม่เรียน
เอาเถอะนะกลับมาเรียนเถอะ
ไม่อะคุยกับเธอเสียเวลาจริงๆเดี๋ยววันเนี้ยฉันต้องไปไลฟ์สดกับ FC ช่วง 5 โมงเย็นอีก เดี๋ยวฉันถ่ายกุนละ สวัสดีค่ะพบกับน้องพายสุดสวยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องพายนะคะก็จะมาแบบมาเดินเล่นชมนกชมไม้เพิ่มอย่างเดียวคือความน่ารักไป
เป็นห่วงจริงๆเลยเป็นเด็กไม่เรียนไปซะแล้วส่วนเราก็เป็นเด็กเรียนแล้วก็ต้องกลับบ้านแต่ละคนก็ย่อมมีหน้าที่แตกต่างกันไป เด็กนักเรียน
เด็กไม่เรียนแล้วไงล่ะน่าเบื่อ
เอ้า
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีหลายคนที่ขี้เกียจเรียนและบ่นว่าการเรียนนั้นมันน่าเบื่อนะคะ แต่ดูคลิปนี้ให้จบแล้วเพื่อนจะรู้ว่าการที่ไม่ได้เรียนนั้นมันเสียโอกาสไปมากแค่ไหนค่ะ และก่อนที่จะไปชมกดติดตามก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ที่อยู่เด็กนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
เอาละครับทุกคนเอาหนังสือภาษาไทยขึ้นมาครับผมเตรียมตัวครับ
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
ช่วยขอหนังสือหน่อยนะ
เอาหนังสือเหรอคะ
หนังสือค่ะ
เอาได้ค่ะ เอาไปค่ะ
อุ้ยยับหมดแล้ว
นี่จ้าพี่บัวก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาละขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ เปิดบทที่2นะครับ
ที่สอง โอเคค่ะ ที่อยู่
เด็กไม่เรียน อาบน้ำสบายตัวจังไปดีกว่า ไปแต่งตัวก่อนดีกว่า ตัวนี้เหรอ ไม่อะไม่สวย แล้วจะตัวนี้ดี ไม่อะนี่มันไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะ
A few minutes later.
เสร็จแล้ว ไปแต่งหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดกับ FC เฮ้ยแต่งหน้าก่อนดีกว่าวันนี้เรามีไลฟ์สดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่นะเราต้องสวยไว้ก่อน ชึบชึบ ทาลิปก่อน ลิปสีใสด้วย อร่อยจังเลยแอบกินไปแล้วต่อไปทาตา เอ้ยไม่เอาอ่ะ สีฟ้า ว้าว อันนี้ก็แล้วกัน โอ้โหจะฟ้าไปไหนเนี่ย น่ะเดี๋ยวทีนี้ก็ค่อยเอาสีเหลืองมาแต้มแต้มให้สวยขึ้นยิ่งกว่าเดิม แกะไม่ออกได้แหละ เป็นรูปมากระลองด้วยนะทุกคน นี่แน่สวยเอาอีก นี่แน่สวยแซ่บเวอร์ เฮ้ยเสร็จแล้วไปดีกว่า ไลฟ์สดคุยกับ FC ดีกว่า ชุบนี่ไงล่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับน้องพายเองค่ะน้องพายสุดสวยนะคะวันนี้นะคะคือแบบ มันมีหัตถกรรมอันพิเศษค่ะเพื่อนๆก็คือเราตื่นนะคะเราตื่นมานะคะอยู่ดีๆหน้าเราก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดูหน้าสิคะ
เพื่อนเด็กนักเรียน เบื่อจังอ๋อคิดออกแล้วทุกคนมาเล่นจ้ำจี้มะเขือปอกแปะไหม
เออดีสิ
มา
จ้ำจี้จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่น
แปะ โอ้ยตาย
แล้วบุกที่ตาฉัน
นี่
อะไร
พี่สุดทำไม
อะไร
พี่สุดทำไมพี่สุดแล้วทำไม
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะบัวสุขสันต์วันเกิดนะบัว
ขอบคุณมาก เพื่อน
เด็กไม่เรียน เด้งมาแล้ว มาอีกแล้ว ใช้ขาแก้มมินดีกว่าสวัสดี แก้มมินเธอเป็นยังไงบ้าง ส่งมาเลย เฮ้ยทำไมอ่านแล้วทำไมไม่ตอบเนี่ยไม่คุยก็ไม่คุย เฮ้ย เร็ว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  ไปเลยไปไปไป ไปสิ เร็วเร็วด้วยช้าจะตาย โอ้โหเริ่มยากแล้ว เฮ้ยอยู่บ้านแล้วน่าเบื่อจังเลย เพื่อนก็ไม่มี
เวลากินอาหารเด็กนักเรียน
ว้าย
โอ้องุ่นของเธอเป็นองุ่นสีม่วงอ่ะเราชอบสีม่วงอ่ะ
อาหาร หา
ฮะ
หา
อะไรหักอะไรหักฟันเธอหักเหรอ
สลับไหม
อ๋อไม่เอาอะเกรงใจไม่ดีอะเกรงใจ
เอ้า ทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ย
นั่งปอกเปลือกองุ่นอยู่
แล้วไม่ได้กินข้าวเหรอ
อ๋อกินก็ได้
อร่อยไหม
อูมามิ เวลากินอาหาร
เด็กไม่เรียน โอ้โหอาหารน่ากินจังเลยอย่างนี้ต้องถ่ายวิดีโอหรือถ่ายเช็คใส่เพื่อนเอง1 2 3จึ๊บสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับน้องพายสุดสวยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราแต่งหน้าไปแล้วเราก็ต้องกินอาหารนะคะให้ร่างกายแข็งแรงนะคะมีแครอทแล้วก็ไส้กรอกนะคะสีแดงเป็นรูปปลาหมึกด้วยอะน่ารักเดี๋ยวกินให้ดูนะคะ กินแล้วนะอ้าวลืมถ่ายภาพนี่เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะ1 2 3 แอคท่า ว่าแต่อาหารจะแอคท่าได้ยังไงล่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ตับ1 2 3ตับ โหแค่นี้ก็พอแล้วถ่ายไปตั้ง10-20 รูปแล้วงั้นกินเลยดีกว่า อ้าว
สังคมมองเด็กนักเรียน สวัสดีค่ะขอนั่งด้วยคนนะคะ
ตามสบายเลยจ้ะหนู อืเด็กคนนี้ท่าทางเป็นเด็กเรียบร้อย ก่อนที่จะนั่งยังขออนุญาตเราก่อนเลย พอมาถึงแล้วยังหยิบหนังสือมาอ่านอีก หายากนะเนี่ยเด็กสมัยเนี้ย เพราะส่วนใหญ่เล่นแต่โทรศัพท์ แต่งตัวนักเรียนน่าจะกำลังจะกลับจากโรงเรียนแน่เลย เฮ้อ เด็กอย่างนี้แหละน่าเอ็นดูเชียวหน้าตาก็น่ารัก น่าสงสาร วิ่งหนีฝนมา ตัวเปียกปอนยังกับลูกหมาเนี่ย
สังคมมอง
เด็กไม่เรียน เฮ้ย
เฮ้ยพาย
สวัสด
มาได้ไงเนี่ย
ี อ๋อ ก็พอดีฝนตกอะเลยหาที่หลบไม่เจอเลยมาหลบที่ศาลา
โอ้ย แล้วเธอไม่เรียนแล้วเหรอ
ไม่เอาอะฉันจะเป็นดารายูทูบเบอร์
กลับมาเรียนเถอะนะ
ไม่
ถ้าเธอไม่ได้เรียนเธอก็จะไม่มีความรู้ถ้าเธอไม่มีความรู้เธอก็ไม่มีอนาคตถ้าเธอไม่มีอนาคตเธอก็จะไม่ได้เป็นดารานะ
เธอว่าฉันไม่มีอนาคตได้ไงตอนโตไปฉันใฝ่ฝันว่าฉันจะเป็นดาราและยูทูบเบอร์คุยกับเธอเสียเวลามากเลยนะเนี่ย
เราไม่เห็นด้วยเธอทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ไม่ฉันจะทำ
มันไม่ถูกต้องถ้าทำแบบนี้นะอนาคตเธอสูญดับแน่
เฮ้ยคุยกับเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห นี่เด็กสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอ ช่างแตกต่างกันจริงๆเลย นี่ขนาดเด็กรุ่นเดียวกันนะ อีกคนนึงยังเรียนอยู่ และอีกคนนึงไม่เรียนแล้วเหรอเนี่ย อายุยังน้อยอยู่เลย ดูสินั่น แต่งหน้าแต่งตา และยังจะบอกว่าจะไปเป็นดารา ขนาดเพื่อนชวนกลับไปเรียนและยังไม่ไปเรียนอีก เฮ้ย ใช้ไม่ได้จริงๆเลยเด็กสมัยนี้ ฝันลมๆแล้งๆอยากจะเป็นดารา ตัวเองเป็นเด็กแท้ๆ ควรที่จะเรียนหนังสือให้จบก่อนที่จะคิดไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวคอยดูเหอะ จะถูกคนอื่นเขาหลอกเอา เฮ้ย
การหางานเด็กนักเรียน
<laughs>
เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสด
สวั สดีค่ะ
ีค่ะ
คุณครูแบท
วันนี้คุณครูมีข่าวดีมาบอก
อะไรคะ
อะไรคะ
เป็นเรื่องดีมากสำหรับเด็กนักเรียนทุกคน มีบริษัทใหญ่เขามอบทุนการศึกษามาให้สำหรับเด็กนักเรียนที่เรียนดีจำนวนทุน3ทุนเขาเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนมาทำงานร่วมกันกับเขาได้เลยและมีเงินเดือนเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่เดือนละ 30,000 บาท
การหางาน
เด็กไม่เรียน หิวจังเลยแม่คะขอเงินหน่อยค่ะ
อะไรพายขอเงินอีกแล้วเหรอ
ขอหนูหิวข้าว
หิวข้าวที่บ้านก็มีแล้วจะขอเงินออกไปไหน
ไม่เอาอ่ะข้าวที่บ้านไม่อร่อย
ให้เงินให้ไปโรงเรียนก็ไม่เรียนไม่ต้องให้และไม่ให้และตังอ่ะพอ
แล้วทำไมล่ะคะแม่
มันเยอะเกินไปแล้วนะแม่ให้ตังค์ให้ไปเรียนนะไม่ใช่ให้ไปเที่ยวนี่มาขอเงินเที่ยวทุกวันเลยทำไมไม่ไปเรียน
เฮ้ยหนูไม่อยากเรียนแล้ว
ไม่เรียนก็ต้องทำงานหาเงินเองจะมาเกาะแม่กินจนแก่ไม่ได้
เฮ้ยทำไมอะคะแม่หนูไม่ง้อแม่ก็ได้
ก็ลองดูจะไปได้สักกี่น้ำแม้เรียนก็ยังไม่จบจะไปทำงานหาเงินน่ะ
โห 1 2 3 4หลอดตาย เท่แล้วหนูก็ไม่ได้แม่หนูก็ไม่ได้
ฮะอะไรนะพี่พายขโมยตังค์เหรอลูก
ก็ไปเขาไม่ได้
น้องพายทำไมทำแบบนี้
ก็หนูไม่อยากเรียนหนังสือแล้วหนูจะไปทำ YouTube ดารายูทูบเบอร์อะไรต่างๆนานา
แล้วคิดว่า YouTube ดารายูทูบเบอร์เขาไม่เรียนหนังสือกันหรือไงคิดตื้นๆนะเขาเรียนกันทุกคนแหละ
แต่หนูจะไปอย่างนี้แหละค่ะถ้าหนูเรียนหนังสือไม่ได้หรอกค่ะก็แค่ไปนั่งเรียนฟังครูสอนก็เอ้ยก็ไก่พูดน่ารำคาญค่ะ
คิดดีแล้วเหรอขโมยเงินแม่แล้วจะหนีออกจากบ้านอะทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
หนูจะตามหาความฝันของหนูถ้าไม่สำเร็จหนูจะไม่กลับมาบ๊ายบายค่ะแม่
พาย
อนาคตเด็กนักเรียน
เราขอแสดงความยินดีนะครับกับนักเรียนที่ได้รับทุนเรียนต่อนะครับเด็กหญิงใยบัวได้รับทุนเรียนต่อต่างประเทศสาขาแอนิเมชันเย้ตบมือ ครับ เด็กหญิงแพรได้รับทุนเรียนต่อการแสดงจากเยอรมนีเย้ตบมือ โอเคยินดีด้วยนะ เด็กหญิงพีทได้รับทุนเรียนต่อการเต้นจากสถาบันการเต้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยว้าว ยินดีด้วย ยินดีกับลูกศิษย์เราทุกคนเลยทุกคนอนาคตสดใสทุกคนแน่นอนเลย
หนูชอบเต้นอะ
ดีลูกดีดี
อนาคต
เด็กไม่เรียน
น่าสงสารจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ยายพาย
ค่ะ
ยายพายใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมมันนั่งขอทานอยู่ตรงนี้
ก็หนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากเป็นดาราต่างๆ หนูเลยมาหางานทำค่ะ
แล้วหางานทำสภาพนี้นะทำไมมาขอทานล่ะในเมื่อหางานทำ
เงินใช้เงินหมดแล้วอะค่ะ
แล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะ
ไม่อะค่ะ พอดีหนูหนีออกจากบ้านแล้วอะค่ะ หนูไม่อยากกลับบ้านแล้ว
คุณครูว่านะหนูอะกลับไปเรียนเถอะนะกลับบ้านไปหาพ่อแม่เขาพ่อแม่เป็นห่วง
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากกลับบ้าน
เฮ้ยพาย เดี๋ยว ไม่น่าเลยน่าเป็นห่วงจริงเลย
ได้ขวดน้ำแล้ว เอาไปขาย
เอ้าพาย
อ้าว นี่ใช่บัวหรือเปล่า
ใช่แล้วเธอพายใช่ไหมอะ
ใช่
ทำไมเธออยู่แบบนี้อะ
อ๋อ พอดีเราไม่มีเงินอะ
โอ้ยบอกแล้วพายกลับบ้านเถอะไปเรียนเถอะนะ
ไม่เอา ฉันไม่ไปเรียนหรอก ฉันหนีออกจากบ้านแล้ว อย่าสนใจเด็กไม่เรียนอย่างเราเลย ไปเลย
จะไม่สนได้ยังไงล่ะเธอเป็นเพื่อนเรานะ
เป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก เพราะเราเป็นเด็กไม่เรียนไม่มีอนาคตหรอก
มันไม่สายหรอกพายเธอกลับบ้านไปหาพ่อแม่พ่อกับแม่พร้อมที่จะให้อภัยเธอเสมอแล้วก็เข้าเรียนใหม่เริ่มต้นใหม่
แต่เรากลัวที่เราขายหน้าทำตัวแบบนี้
เธออย่าคิดมากไม่ต้องอายโอกาสจะมีเสมอสำหรับคนที่ปรับปรุงตัวและรู้ว่าตัวเองผิดมาเถอะนะเข้าเรียนใหม่
ขอบใจมากเลยนะบัว
ไปกลับไปเรียนดีกว่าช่วงวัยของเราคือช่วงวัยเรียนตั้งใจเรียนดีที่สุดแล้วค่อยไล่ตามความฝันของเธอมันไม่ผิดหรอกที่เธออยากจะเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์แต่เธอสามารถทำไปพร้อมกับการเรียนของเธอได้นะ แต่เรื่องเรียนน่ะต้องมาก่อนเสมอ
นี่เธอเราขอบใจเธอมากนะ เราโอเคแล้วแหละ
อุ้ยเสียงจ๊อกๆเลยถือข้าวแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่ะงั้นกลับบ้านนะ
ก็ได้
เพื่อนๆคะเรื่องเรียนนั้นสำคัญที่สุดสำหรับวัยเราส่วนตัวบัวนั้นบัวแบ่งเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่บัวก็ยังเรียนหนังสืออยู่ไม่ได้ทิ้งเรื่องการเรียนเพราะว่าโตขึ้นนั้นบัวอยากเป็นนักสร้างการ์ตูนแอนิเมชันหรือ animator ค่ะและเพื่อนล่ะคะเพื่อนๆอยากเป็นอะไรกันบ้างความฝันของเพื่อนๆคืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกบัวได้นะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย